ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคย เขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นาน แล้วเราก็ห่างหายกันสักพัก หันไปทางไหน ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ
โดนๆมาจึงเห็นพ้อเป็นไดเนาะทุกๆท่านทั้งพ่อลุงแม่ป้าสบายบ้างผู้สุคนแน่อยู่ติ ผมมาในมื้อนี้ย้อนคิดฮอดจึงมาหาอยากมาหาทุกเวลาแต่ว่าจนดอกเงินน้อย คอยแรงใจจากท่านก้าวเดินมาดอกถามไทย ผมสิเริ่มบรรยายตั้งแต่นี้เป็นเข้าเมิดความเว้าจึงสิเมื่อนะครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนอีกเทื่อหนึ่งนะครับมื้อนี้แต่งโตม่อมแม่มนะครับกำลังทำร้านครัวร่วมรักนะครับอยู่ในเพจเกษตรดินงามนะครับ ดอกดาวเรืองก็กำลังงามเด้อพี่น้องห่างหายไปโดนโดน ยับมาพี่มาเบิ่งดอกดาวเรืองนะครับ อันนี้เป็นดาวเรืองพันธุ์ใหญ่พันธุ์ตัดดอกเนาะ จำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับ พี่น้องต้องการดาวเรืองไปวางโชว์นะครับ หรือจะเอาไปปลูกตัดดอกนะครับ แวะมาเบิ่งกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับ บริเวณนี้นะครับ เราจะทำเป็นครัวร่วมรักการ์เด้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ Coming soon เร็วๆนี้นะครับ เราจะเปิดเป็นครัวร่วมรักการ์เด้นนะครับ เฮ็ดสไตล์คันทรีนะครับ มีน้ำตก มีหยังเป็นบรรยากาศแบบโอ้ย เป็นตานั่งนะครับ ยามมื้อเช้ามื้อแลงแวะเข้ามากินสเต็กนำกัน ครัวร่วมรักแฟร์เต็กเตี๋ยวนะครับ คันบ่มีหยังติดขัดก็คิดว่าบ่เกินวันที่ 29 พฤศจิกานะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณครัวร่วมรักการ์เด้นนะครับ มีกาแฟ มีสเต็ก มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ พะนั้นว่างจากภารกิจไม่ติดธุระการงานนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญพี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผมสิขออนุญาตบาดคำวาดโครงการให้พี่น้องได้เบิ่งว่า จากนี้มานี่จะเป็น เขาเอิ้นผักไฮโดรโปนิกเนาะ ผักไฮโดรโปนิกจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ถัดจากนี้ไปผมสิเฮ็ดเป็นแปลงดาวเรืองเป็นจุดเช็คอินนะครับ ให้กับพี่กับน้องเนี่ยมาถ่ายรูปกันงามๆนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ คิดว่าไม่เกิน 29 พฤศจิกายนนี้เจอกันแน่นอนนะครับ กับจุดเช็คอินสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ด้วยดอกดาวเรืองจากบริษัทร่วมรักการ์เด้นนะครับ บริษัทร่วมรักการ์เด้นเฮ็ดหยังพะสิว่านะครับ บริษัทร่วมรักการ์เด้นนะครับ ผลิตและจำหน่ายดินผสมสำเร็จรูปพร้อมปลูก ตราดินงาม ตราเกษตรดินงาม ตราสุดยอดดินดี นะครับ พูนบักหลายอย่างหลายสีเด้นะครับ จำหน่ายพันธุ์ไม้ทุกชนิดเอาโลดพะฮาวานะครับ นี่เฮาสิเฮ็ดเป็นจุดเช็คอินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขออนุญาตบาดคำนำเรียนประชาสัมพันธ์ บ่เว้าหลายยายห่างเด้ เพราะว่าบ่ได้เว้ามาหลายคลิปแล้วนะครับ ดินปลูกคุณภาพนะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์หลักของเรานะครับ เป็นหยังคือสิเฮ็ดครัวร่วมรักมาใส่น้ำพุ้นน่ะ ดอกไม้สวยๆ งามๆ นะครับ หลังออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วนะครับ พื้นที่ที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้จะแต่งเป็นสวยๆ เนาะครับพี่น้องเนาะนะครับ จึงมาเบิ่งงามส่ำใดนะครับ อย่าสู่ฟ้าวเชื่อได้นะครับ อย่าสู่ฟ้าวเชื่อผู้ข้าเว้าสู่ฟัง เพราะนั้น 29 พฤศจิกามาเจอกันนะครับ วันอาทิตย์นะครับ เฮาสิเปิดร้านครัวร่วมรักการ์เด้นนะครับ เบื้องต้นมีกาแฟ มีสเต็ก มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่ในบริเวณแห่งนี้มาซื้อดินนะครับ ก็มีจุดเช็คอิน มีดอกไม้งามๆ เบิ่งนะครับ พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับ บ่ได้หยุดกิจการได้ เซาหายไปโดนๆ นี่คือบ่มีเวลาว่างนะครับ ยากยุ่งยาง ควายหลายโตของหลายงา โตหนึ่งของงาข้อง โตสองของงาขาม โตสามของงามี โตสี่ของงาหว้า โตห้าของงาบก คันโตหกของงาแต้ จักแม่นไผสิมาซอยแก่ให้ควายข่อยได้ค่อยไป เพิ่นว่าซั่นนะครับ ดินเฮาก็ยังส่งคือเก่าพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่ค่อยได้ลงประชาสัมพันธ์นะครับ ส่วนงานพราหมณ์ก็คือเก่าเด้อ บัณฑิตพราหมณ์จากสำนักพราหมณ์เชตวันนะครับ วิทยาลัยหมอพราหมณ์สู่ขวัญแห่งแรกของประเทศไทย ยังรับอยู่คือเก่าพี่น้องนะครับ ยังรับอยู่คือเก่านะครับ บัณฑิตพราหมณ์นะครับ จากสำนักพราหมณ์เชตวันสาขาบ้านหนองขอน แต่ว่าหม่องตั้งทำการอยู่บ้านทุ่งบูรพานะครับ บริษัทร่วมรักการ์เด้นนะครับ เพราะนั้นนะครับ มีเวลามีโอกาสบ่ขาดเวลาก็แวะเวียนเรียนเชิญนะครับ เดินเข้ามาทักทายปราศรัยกันก็ยินดีทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลไม้ดอกนะครับ เรารังสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพมาให้พี่น้องประชาชนคนรักการเกษตรนะครับ ในเพจเกษตรดินงามผู้สนอกสนใจนะครับ ได้มาร่วมกันนะครับ ได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ผมเว้ามื้อนี้อย่าฟ้าวเชื่อเด้ จนกว่าสิได้มาเบิ่งพี่น้องนะครับ จนกว่าสิได้มาเบิ่งเนาะนะครับ เพิ่นว่าจังใดก็หูฟังแจ้งทางใจให้คิดหำ คันแม่นยำแหลกแล้วบ่คาแข้วจึงค่อยกลืน ยินเสียงเอบเอบฮ้อง อย่าฟ้าวว่าแต่เสียงกบ ลางเทื่อเป็นทำท่านสิตอดตายบ่ทันฮู้ ฟังเสียงอี้อี้ฮ้อง อย่าวางใจว่าจักจั่น ซาดที่แนวเฮาหอมเขียวเกี่ยวก็ฮ้องเป็น เพิ่นว่าซั่น เห็นว่าเหลืองเออเฮอ อย่าฟ้าวว่าแต่เณรคำ ลางเทื่อเป็นคำปลอม เฮ็ดจั่งใดบัดคำเก ยินเสียงเบเบฮ้อง งัวเฮาอย่าฟ้าวว่า ลางเทื่อเป็นซาดเสือ เสือฮ้ายสิคาบคอเจ้าแล้ว เพิ่นว่าซั่น อันนี้ดาวเรืองกำลังจะเริ่มผลิดอกนะครับ กำลังจะบานนะครับ สนอกสนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาเด้อ 0898100524 สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกทุกท่านทุกทุกคน สวัสดีครับ
ถ้ามันคือความคิดถึง ฉันเองก็คงคิดถึง ถ้ามันคือความลึกซึ้ง ก็ลึกสุด ดหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆ ก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน